ตอนนี้เรากำลังจะไป เขาวงอะไรดิ
พระจันทร์ค่ะ
เขาวงพระจันทร์กันนะคะ นี่เย่สมาชิกเรา นี่แล้วเรากำลังจะถึงทางขึ้นแล้วนะคะ เห็นพระอยู่ไกลๆ ถึง ทางขึ้นเขา แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปก็จะมีร้านค้าข้างทางและรถด้วย
ของขายเต็มข้างทางเลย ก่อนขึ้นเขาวงพระจันทร์เราก็จะขึ้นไปไหว้พระพุทธโชคก่อนนะคะ
อันนี้คือทางขึ้นนะคะ เราจะขึ้นทางนี้ไปกัน ถึงข้างบน นี่เราขึ้นมาแล้วประมาณสิบขั้นนะคะ ก่อนขึ้นไปก็จะช่วยคนลงอุดหนุนก่อน และเราขึ้นมาได้ กี่ขั้นไม่รู้ เราจะมาเจอ ศาลาตรงนี้ ประมาณกี่ขั้นที่เราขึ้นมา นู่น ประมาณสักอ่ะร้อยขั้นอ่ะ ตีไป <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว และเราก็เดินมาถึงพระใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปต่อข้างบนกัน
บรรยากาศข้างบนพระพุทธโชคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไหว้พระพุทธโชคเสร็จเราจะลงไปข้างล่าง เพื่อเริ่มต้นขึ้นเขาวงพระจันทร์กันค่ะ
ตอนนี้เราลงมาจาก พระพุทธโชคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มต้นขึ้น เขาวงพระจันทร์กัน
นะครับก็
จุดเริ่มต้นขึ้นวัด
แต่สิ่งใหญ่ๆไว้นะเขียนชื่อเขียนนามสกุลของเราคุณโยมคุณที่ให้ใครก็เขียนลงไป
เขา วงพระจันทร์เย่ไปเริ่มกัน
อาตมา
ไปตามป้ายบอกทางเลยค่ะ
นะคะ เรากำลังจะเริ่มขั้นที่หนึ่งกันนะคะ นี่
เรื่อยๆเราไม่เหนื่อย
หลังจากที่เดินทางลาดมา ประมาณสัก ห้าร้อยเมตร เพิ่งมาเริ่มขั้นที่หนึ่งนะคะ พวกเราสู้ค่ะ
เดินมาสักพักก็จะเจอจุดทำบุญนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดถวายหลังคาวัด หลวงพ่อบอกว่าวัดเขาวงพระจันทร์นี้ไม่มีกุฏินะคะ จะเริ่มสร้างปีละหนึ่งกุฏินะคะ มาถวายกัน
ไป ไปไปไป อุ้ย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  เขาตก ขึ้นมาได้สามร้อยขั้น โดบน้ำมะพร้าวก่อนค่ะ ตอนนี้มาถึง ห้าร้อยขั้น ห้าร้อยขั้นแล้วนะรู้ยัง
ยังไม่เหนื่อย พันห้าร้อย ขั้นเองไปต่อ
ตอนนี้เรามาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขั้นแล้วค่ะ ตอนนี้ถึง เท่าไหร่แล้ว พัน
ง่ายเกือบสอง
แปดร้อย พันแปด พันแปดร้อยขั้น ยังไงสมาชิก ขณะนี้พวกเรา มาถึง ขั้นที่เท่าไหร่คะ สู้ สองพัน ขั้นแล้ว ขั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เลยครึ่งทางมาแล้ว เราสู้ๆพยายามหน่อยนะ สองพันห้าร้อย ขั้นแล้ว
ระหว่างทางขึ้นก็จะมีร้านค้าคอยให้บริการตลอดเลยนะคะ รวมทั้งถังขยะด้วยค่ะ
จะถึงแล้ว สามพัน ขั้นแล้วเย้ นี่เราถึง สามพัน ขั้นแล้วนะคะ สมาชิกเรา เห็นแล้วอยากจะลอยลงไปเลย สามพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขั้นแล้ว
อีกไม่เกิน ยี่สิบ ขั้นเราก็จะถึงเขาวงพระจันทร์กันแล้ว
ถึงแล้ว มาถึงข้างบนคือ คนเยอะมาก เยอะมากไม่ไหว นี่
บรรยากาศข้างบนเขาวงพระจันทร์นะคะ ข้างบนนี้เขาจะมีข้าวต้มเอาไว้เลี้ยงด้วยนะคะ ใครที่มาแล้วไม่ได้กินข้าวต้มถือว่ามาไม่ถึงเขาวงพระจันทร์นะคะ ขึ้นมาแล้วก็ต้องไปต่อคิวถ่ายรูปกับป้ายพิชิตเขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นกันค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะลง แล้ว นี่ ตอนลงไม่มีใครนำเลยนะคะ ล่าสุดนำตัวเอง ลงตรงนี้ ชันมาก ลงมาถึง สามพัน ขั้นแล้ว ลงมาจนถึง พันห้าร้อย ขั้นแล้ว อีกนิดเดียว ยาวๆแบบไม่พัก ถึงแล้ว ลงมาถึง เหลืออีก ห้าสิบ ขั้นสุดท้าย เย้ ถึงแล้วข้างล่าง เย้ ลงถึงแล้วข้างล่างเรียบร้อย ใช้เวลาทั้งหมด ห้าสิบห้า นาที ขาขึ้นใช้เวลาไป สองชั่วโมง ยี่สิบ นาที ขาลงใช้เวลา เอ่อ ห้าสิบห้า นาที เย้